เขาทำขนมถ้วยสดๆเลย ไม่ได้อร่อย นี่มะนาว เนี่ยพริก เจอ ใส่ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ตอนนี้เราก็พักอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปหาอะไรกินกันตอนเช้านะครับ หมู่บ้าน แบบอยู่กันแบบ เงียบสงบดีนะ อันนี้เป็นถนนคนเดินตรงนั้น เดินขึ้นมา ที่พักเยอะเลย เดี๋ยว คุณยาย คือคุณตาคุณยายเขา นั่งเสวนากัน นี่แหละก็คือเราจะได้ไปถึง ตรงนี้หรือเปล่านะเขาอายุยืนกัน ความบ้านไม้เป็นแบบ
นี่หลัก
คลาสสิกคลาสสิก โอเคตอนนี้เราก็มา เชียงคานซอย14นะครับ อ๋อเขาเปิด7 โมงลองดูไหม
ก็ดิจะลองไหม
เอาดิ
ไปใส่กระทะแล้วมึง
ไป ข้าวปุ้นน้ำแก้ว แกงเส้นเกาลัง เขาเปิดแล้วยัง
สั่งกับข้าวได้ไหมคะ
กรุณาถอดเกิบ เรานั่งกันเนี่ย
แต่เราก็ไม่มีการ
ก็เป็น มีผักให้นะครับแล้วมีมะนาวด้วย มาแล้วนี่ จะมีซอส ข้าวปุ้นน้ำจิ้มแจ่วอ๋อ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเส้นเหมือนเส้นข้าวปุ้นนะครับ เส้นขนมจีน ก็จะเหมือนต้มเลือดหมูอะไรประมาณนี้ ก็จะมีผักกาดขาว วันนี้เราสั่งแบบไม่เอาเครื่องใน เดี๋ยวเรามาลองกันแบบยังไม่ปรุงนะทุกคน เนี่ยจะเป็นเส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้น ชิมน้ำดู
โอ้มีเนื้อกับเครื่องไอหมูกับเครื่องใน
ชิมน้ำดูครับ อร่อย นี่แหละครับ ก็บอกว่ามาเจออาหารท้องถิ่นก็ กินอาหารพื้นถิ่น แบบนี้
ที่จริงต้นตำรับต้องใส่เครื่องใน ไม่ใส่อันนี้เราสั่งหมูล้วน
อร่อย ไม่ปรุงยังอร่อยเลย เครื่องปรุงมะนาวใส่ด้วย สวัสดีครับ
กล่องคะ
เอาขนมถ้วยนะครับ
กล่องคะ
ฮะ
กี่กล่องคะ
เอากล่องนึงครับ นี่ทุกคน เขาทำขนมถ้วยสดๆเลย เท่าไหร่ครับ
20 บาท
ป้าพรสูตรขนมถ้วยโบราณ เขากำลัง ล้างหน้า ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน มาแล้วครับทุกคนนี่ พร้อมกับไข่กระทะขอนแก่น มา เรามาลองกันต่อ นี่มีไส้ด้วยมีตับ <coughs> 50 บาท
ตัวใหญ่
ปกติก็มีใส่เครื่องในหมูล้วนก็มีนะครับทุกคน มันก็จะปรุงได้นะเราชิมน้ำก่อน นัวไม่ต้องปรุงก็ได้อร่อยแต่ผมจะเพิ่มมะนาว เพิ่มความจี๊ดจ๊าด วิตามินซี ในตอนเช้านะครับ มีน้ำปลาก็ได้นะ เพิ่มความ จะมีอารมณ์เนี่ยพริก เหมือนต้มแซ่บอ่ะต้มแซ่บต้มเล้งอ่ะ เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัดหวานนิดนึง ตัดเปรี้ยว แต่น้ำซุปเขาหวานกระดูก น้ำซุปเขาหวานกระดูกนะ เนี่ยครับมาต่างถิ่นเราก็ต้อง แบบลิ้มลองอาหารพื้นถิ่นของถิ่นนั้นๆนะครับ มาทางเมืองเลยก็จะมีข้าวเปียก ข้าวปุ้นน้ำจิ้มข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ต้มแซ่บ เป็น ผักกาดขาว เป็นเส้นขนมจีนนะ เติม ทิกเจอร์ นี่ใส่ ซดน้ำตาม อร่อยมาก สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาลอง อะไรนะ <coughs> ขนมถ้วยสูตรโบราณที่เชียงคาน เขาทำสดๆเลย เอาไหม เหนียว นุ่ม หอม อร่อย เอ้ย ความสดใหม่ หอมกลิ่นใบเตยอ่ะ อร่อย อร่อยกว่าที่เคยกินมา ไป
กินอยู่ มันโฆษณาชวนเชื่อขนาดนี้ลองสิ
ทำสดๆใหม่ๆยอด ปาลี ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ถนนศรีเชียงคานซอย14นะครับทุกคน อร่อย มาแวะกันได้นะครับถ้าผ่านมาทางนี้ โอเคครับไปกันต่อครับผม นี่ค่ะ นี่เราก็เดินมาข้างร้านเนี่ยร้านเขา ก็จะเป็นแบบ วันนี้เป็นกำแพงวัด วัดมหาธาตุ เดินเที่ยวเดินเล่นได้เลยนะครับทุกคน เป็นเมือง slow life อันนี้วัดมหา โอเคไปไหว้พระไหม ไปไหว้พระไหม เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่าทุกคน นี่คือวัดมหาธาตุอำเภอเชียงคานนะครับ โอ้เป็นโบสถ์แบบโบราณเลย อ๋อนี่เขาเป็นโบสถ์แบบโบราณเลยทุกคน เขาน่าจะเปิดโบสถ์นั้น เป็นโบสถ์โบราณวัดมหาธาตุเชียงคาน ดู สถาปัตยกรรมแบบว่า เหมือนฝั่งลาวอ่ะ เหมือนหลวงพระบางอนันตนาคราชนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันก่อนนะครับทุกคน โอ้ มีความแบบ มีความเก่ามากเลยครับทุกคน ขออนุญาตนะครับโอ้โห ดูดิ แบบเก่าอ่ะ กราบพระประธานกันครับทุกคน โอเคครับทุกคนเรามา ทำบุญไหว้พระเป็นสิริมงคลแล้วนะครับ มีความขลังนะฮะ เป็นบ่อพญานาค ทุกวัดจะมีพญานาค ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ เป็นความเชื่อ โอ้ ข้างๆออกมาก็จะเป็นอันนี้ครับทุกคน เป็นไม้แบบว่าเอ้ย ไม้ที่เหมือนพญานาคเลยทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูทุกคน มันคือความมหัศจรรย์ไหม เป็นไม้โค้งแบบนี้เลย ทุกคน นี่ก็จะเป็นเรือยาวนะที่เขาแข่งกัน เนี่ยทุกคนดูดิ มีความเป็นแบบว่าเลื้อยๆอ่ะไม้แบบว่า โอ้ เป็นถึงหางเลย หางก็จะมีความแบบ มีความแปลกเนี่ย
เธอเอาไอ้ที่โรงแรมมาเดี๋ยวจะจัด
เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็น ทางเข้าพระธาตุนะครับทุกคน ข้างวัดก็ นี่ครับข้างโบสถ์ นี่ก็จะเป็นพระธาตุนะครับ